ไอ้ลูกโม่สีขาวๆอ่ะ
รออะไร
รัดกุมรัดกุมรัดกุม play safe
มันยังอยู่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 
กุ๊กกุ๊กชั้น
ใส่ลูกคนนึง
เดี๋ยวครับผมเปิด
สอง
ระเบิดก่อน
เรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง
ยังอยู่ยังอยู่ชั้นสองยังอยู่ เออนั่นแหละเจ็บมาก
ผมซ้ำ
ยังไม่ได้ยิงนะฮะ
ชั้นสองยังอยู่
Help!
อื้อหือ
เอ้า
โอ้ยเหี้ยตกใจ
วิ่งไปเขาอยู่ข้างหลังอีก
ดึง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 
ช่าง ระวังระวังผมดึงอยู่ผมดึงอยู่
มันอยู่บนดาดฟ้าดาดฟ้าดาดฟ้า
รถมารถมารถมา
รถมารถมา
เผื่อ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
ลงไปครับ
ไปจ้า ไประวัง
Their vehicle is smoking!
โอเคหมดแล้ว
เออ
เยี่ยมพี่
ไปแล้วเขาไปกันแล้ว อินโดด้วย ตายหมดได้เลย สภาพเลยเหี้ยว
<laughs> แม่งยิงอยู่บนบ้านเนี่ย
อืม ดูให้
พางเขียวช่างพางเขียวฟาร์มาสช่าง
สีฟ้าบอย อย่าพูดคำนี้ออกมา ช่างบอก
หยุดพูดคำนี้เดี๋ยวนี้นะ
วงไปต่อ
<laughs> อย่าพูดคำนี้กับกูเดี๋ยวนี้นะ
อย่าพูดคำว่าฟาร์มาสออกมาเด็ดขาด
<laughs> รู้ว่าหลังกูสักอะไรมึงยังไม่พูดคำนี้กับกูหรอก
รอ airdrop แป๊บ เหลือ5ตัวเองครับ3-2เดี๋ยวเอาเกาะแล้วก็ไปเลยบูเลย
เฮ้ย ใสๆนั่นไง
นู่น
เฮ้ยรถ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 เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็น ในบ้านนะ
ข้างนอกพี่
ทางนี้ทางนี้ยัง
อีกตัวหนึ่ง
สวย
อยู่ไหนวะตามกองฟางหรือเปล่า
ผมว่าอยู่แถวนี้แหละมันกระตุก
เฮ้ยยังไง สวย
สัตว์มึงเจอกูละ
โอ้
โหแม็ก50ฟาร์มาสว่ะช่างหมู
<laughs> มึงเล่นปืนผิดแล้ว
ถ้ามันใช้ปืนดีมัน ก็จบแล้ว
We're the best.
ปืนดีๆมีไม่ใช้
โอเคครับผม
โอเคครับ